AndrewCarnegie จากคนจนสู่มหาเศรษฐีเหล็กผู้ใจบุญ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Memorandum ภาคขยายความของสิ่งนี้ที่ระลึกถึง บทเรียนจากผู้ชายที่เริ่มต้นด้วยศูนย์ แต่สร้างอนาคตให้คนทั้งโลกด้วยใจนักให้ EP นี้เราจะพาเพื่อนๆย้อนเวลากลับไปรู้จักกับหนึ่งในมหาเศรษฐีผู้เปลี่ยนโลกด้วยเหล็กและหัวใจ AndrewCarnegie เกิดเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน คศ 1835 ที่ประเทศสกอตแลนด์ และอพยพมาอยู่ที่สหรัฐอเมริกาพร้อมครอบครัวตอนอายุเพียง 13 ปี จากเด็กชายที่ทำงานในโรงงานทอผ้าเพื่อเลี้ยงชีพ เขาค่อยๆสร้างตัวจนกลายเป็นเจ้าของธุรกิจเหล็กที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกา AndrewCarnegie เสียชีวิตในวันที่ 11 สิงหาคม คศ 1919 สิ่งที่เขาทิ้งไว้ให้กับโลก ล้วนทรงคุณค่าทั้งในเชิงเศรษฐกิจและการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นห้องสมุดกว่า 2,500 แห่งที่เขาบริจาคให้ทั่วโลก หรือแนวคิดเรื่องความมั่งคั่งควรถูกแบ่งปัน Philanthropy คาร์เนกีทำงานแรกที่โรงงานทอผ้า และมีรายได้เพียง 1.20 ดอลลาร์ต่อสัปดาห์ นี่คือการเริ่มต้นของเขาในการเรียนรู้คุณค่าของแรงงาน จากนั้นเขาย้ายไปทำงานเป็นผู้ส่งโทรเลข เขาเรียนรู้การส่งโทรเลขเร็วมาก จนสามารถแปลได้โดยไม่ต้องอ่านตัวอักษร ทำให้เขาได้เลื่อนตำแหน่งอย่างรวดเร็ว คาร์เนกีย้ายมาทำงานกับบริษัทรถไฟของเพนซิลเวเนีย ซึ่งทำให้เขารู้จักเครือข่ายธุรกิจ เห็นโอกาสและเรียนรู้วิธีลงทุน คาร์เนกีได้จับธุรกิจแรกของเขาด้วยการบุกเบิกอุตสาหกรรมเหล็ก เขาเปลี่ยนเมืองพิตสเบิร์กให้เป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมเหล็กในอเมริกา และสร้างบริษัทคาร์เนกี steel ซึ่งกลายเป็น US Steel Corporation ในภายหลัง ในช่วงบั้นปลายชีวิต คาร์เนกีขายบริษัทให้กับ JP Morgan ในปี 1901 ด้วยมูลค่า 480 ล้านดอลลาร์ นับเป็นการขายธุรกิจด้วยมูลค่าที่มากที่สุดในยุคนั้น ซึ่งเทียบเท่าหลายแสนล้านดอลลาร์ในปัจจุบัน คาร์เนกีเชื่อว่าการศึกษาเป็นสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตได้ เขาจึงสร้างห้องสมุดกว่า 2,500 แห่งในหลายประเทศ รวมถึงอังกฤษ แคนาดา และอเมริกา นอกจากนี้เขายังสนับสนุนการสร้าง Carnegie Endowment for International Peace เพื่อส่งเสริมสันติภาพในโลก คาร์เนกีมีผลงานเขียนหนังสือ The Gospel of the Wealth ซึ่งได้กลายเป็นต้นแบบของแนวคิดเศรษฐีที่ควรสร้างประโยชน์ให้สังคม หรือ Philanthropy คาร์เนกีก่อตั้งกองทุนการศึกษา Carnegie Corporation of New York มุ่งเน้นการสนับสนุนความรู้แบบไร้เงื่อนไข ไม่จำกัดเชื้อชาติหรือฐานะ แม้จะกลายเป็นมหาเศรษฐี แต่คาร์เนกีก็ยังไม่เคยลืมความยากจน เขาเคยกล่าวว่า ชายที่ตายอย่างร่ำรวย คือชายตายอย่างไร้เกียรติ แอนดรูว์ คาร์เนกีไม่เพียงแต่สร้างอุตสาหกรรมที่ขับเคลื่อนประเทศ แต่เขายังสร้างโอกาสให้รุ่นคนหลังนับล้าน เขาแสดงให้เราเห็นว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นบทเรียน เป็นห้องเรียน และเป็นบันไดขั้นแรกของความสำเร็จ เราอยากให้เพื่อนๆทุกคนกล้าที่จะเริ่มใหม่ ไม่ว่าจะล้มมากี่ครั้ง เพราะเส้นทางของคาร์เนกีเองก็เต็มไปด้วยอุปสรรค แต่เขาเปลี่ยนมันให้เป็นกลายเป็นพลังในการขับเคลื่อนชีวิต และอย่าลืมว่าบางครั้งความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ได้วัดที่ตัวเลขในบัญชี แต่วัดที่สิ่งที่เรามอบคืนให้โลกใบนี้ ขอบคุณที่ร่วมระลึกถึงเรื่องราวดีๆ กับเราในวันนี้ และร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันกับเนเฟอร์ติติสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ